สวัสดีครับ เรายังอยู่กับเรื่องจุลินทรีย์ที่มีการใช้ในสัตว์น้ำกันอยู่นะครับ ในตอนที่ 4 นี้จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับกลุ่มจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ หรือว่า Photosynthesis Bacteria นั่นเอง เจ้าจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ ก็อาจจะเคยได้ยินนะครับ ในกลุ่มผู้เลี้ยงสัตว์น้ำอาจจะเรียกกันว่ากลุ่มจุลินทรีย์โรโดนะครับ แบคทีเรียโรโด จุลินทรีย์น้ำแดง ซึ่งเจ้าตัวนี้นะครับ ชื่อเต็มๆของเขาก็คือ Rhodobacter นะครับ ซึ่งเป็นกลุ่มที่ได้รับความนิยม แล้วก็มีการนำมาใช้ประโยชน์หลากหลายนะครับ มีด้วยกัน 2 ชนิดด้วยกันนะครับ Rhodobacter capsulatus Rhodobacter sphaeroides นั่นเองนะครับ ซึ่งหน้าตาเจ้าแบคทีเรียสีแดงเนี่ย มันเป็นแบบนี้นะครับ เมื่อมองในกล้องจุลทรรศน์ หน้าตาแบบนี้เลยนะครับ ซึ่งจุลินทรีย์กลุ่มนี้จริงๆแล้วเป็นจุลินทรีย์ที่พบได้ทั่วไปในสิ่งแวดล้อมในน้ำในดินนะครับ ซึ่ง นักวิทยาศาสตร์ก็ได้ทำการ เพาะแยกเชื้อออกมานะครับ แล้วก็พิสูจน์ว่ามันเป็นกลุ่มจุลินทรีย์ที่เป็นประโยชน์จริงๆนะครับ เพราะเขาทำหน้าที่ในการย่อยสลายสารอินทรีย์ต่างๆนั่นเองนะครับ โดยคุณสมบัติทั่วไปนะครับ กลุ่ม จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเนี่ยกลุ่มที่มีประโยชน์เขาจะเรียกว่าเป็นกลุ่มจุลินทรีย์สีม่วงนะครับ หรือว่า purple bacteria นั่นเอง นะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยสังเคราะห์แสงแปลว่าเขาสามารถสร้างพลังงานได้เองจากการ สังเคราะห์แสงนะครับ ได้รับแสงอาทิตย์แล้วก็ผลิตพลังงาน ซึ่งในสภาวะที่ไม่มีแสงนะครับ เขาก็จะนำเอาของเสียพวกนี้มาใช้เป็น ซอสหรือเป็นแหล่งของพลังงานทดแทนนั่นเองนะครับ จุลินทรีย์กลุ่มนี้นะครับ จุดเด่นอีกอันนึงคือโตได้ดีในภาวะ ที่มีออกซิเจนก็ได้ หรือไม่มีออกซิเจนก็ได้นะครับ จริงๆจะชอบไม่มีออกซิเจนมากกว่า ซึ่งแปลว่าในพื้นที่ที่ไม่มีออกซิเจนที่มีของเสียอยู่นะครับ เช่น พื้นดิน ก้นบ่อนะครับ พื้นเลน พวกนี้ชอบนะครับ สามารถเจริญเติบโต แล้วก็ย่อยกำจัดของเสียต่างๆ บริเวณนั้นได้อย่างมีประสิทธิภาพเลยทีเดียวนะครับ นอกจากนี้เนี่ย ถ้าวิเคราะห์แล้วนะครับ ตัวจุลินทรีย์เองเนี่ยในเนื้อจุลินทรีย์เองเป็นแหล่งโปรตีนที่มีคุณภาพดีประกอบไปด้วยกรดอะมิโนจำเป็นหลายตัวนะครับ แล้วก็มีพวกแร่ธาตุต่างๆ ที่จำเป็นต่อการเจริญเติบโตของสิ่งมีชีวิตนะครับ เรียกว่าใช้นะครับกับทางในการปรับสิ่งแวดล้อมก็ได้ หรือว่านำมาให้สัตว์กินก็ได้เหมือนกันนะครับ เรียกได้ว่าเจ้าจุลินทรีย์โรโดนะครับเป็นจุลินทรีย์สารพัดประโยชน์เลยทีเดียวนะครับ เป็นนักบำบัดของเสีย ซึ่งมีการนำมาใช้กันอย่างแพร่หลาย มาเป็นระยะเวลานานแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในพืชนะครับ ในกลุ่มประมงปศุสัตว์ หรือแม้กระทั่งในกลุ่มอุตสาหกรรมบำบัดน้ำเสียนั่นเองนะครับ ซึ่ง เพราะว่าด้วยคุณสมบัติของเขาไม่ว่าจะเป็นนะครับจุดเด่นเลยคือ1สามารถกำจัดก๊าซไข่เน่านะครับ หรือไฮโดรเจนซัลไฟด์กลุ่มแอมโมเนียไนไตรท์นะครับ ซึ่งไฮโดรเจนซัลไฟด์เนี่ยชอบ เกิดขึ้นและอยู่บริเวณพื้นบ่อนะครับ พื้นคอกบริเวณที่มีการเน่าเสียนั่นเอง ซึ่งมันเป็นพิษอย่างมากเลยนะครับ ต่อตัวสัตว์ ทั้งสัตว์น้ำเองสัตว์บกเองนะครับทำให้สัตว์อ่อนแอก่อโรคได้ ซึ่งเจ้าจุลินทรีย์ น้ำแดงหรือโรโดพวกนี้มันชอบกินไฮโดรเจนซัลไฟด์นั่นเองนะครับก็จะกำจัดออกไปได้ นอกจากนี้ในพืชนะครับมีการใช้ตรึงไนโตรเจนช่วงนี้ช่วยตรึงไนโตรเจนทำให้มีปุ๋ยเพิ่มมากขึ้นทำให้พืชเจริญเติบโตได้ดีขึ้นนั่นเองนะครับอย่างที่บอกไปตัวจุลินทรีย์เองนะครับเมื่อ นำมาให้สัตว์กินนะครับมันเป็นแหล่งรวมแร่ธาตุและสารอาหารต่างๆทำให้สัตว์เจริญเติบโตได้ดีขึ้นนะครับหรือแม้กระทั่งนะครับอุตสาหกรรมต่างๆก็มีการนำจุลินทรีย์ชนิดนี้ไปใช้ประโยชน์เหมือนกันนะครับเช่นในอุตสาหกรรมผลิตปุ๋ยและสารเคมีก็คือกำจัด พวกของเสียจากการผลิตสองเหล่านี้นะครับเศษอาหารจากการผลิตอาหารนะครับของเสียจากครัวเรือนเนี่ยก็มีการนำจุลินทรีย์กลุ่มนี้ไปใช้บำบัดเหมือนกันนะครับ ด้วยความที่เป็นจุลินทรีย์สารพัดประโยชน์นั่นเองนะครับในสัตว์น้ำเนี่ย ก็มีการนำเจ้าตัวนี้มา ใช้ประโยชน์เช่นกันนะครับซึ่งเขาก็พิสูจน์แล้วว่ามีประโยชน์จริงๆในสัตว์น้ำนะครับไม่ว่าจะเป็นใน เรื่องด้านโภชนาการผสมให้สัตว์กินนะครับเขาทดสอบแล้วว่า 1ช่วยเรื่องการเจริญเติบโตนะครับแล้วก็มีการทดลองในลูกกุ้งทะเลเพราะว่ากลุ่มที่กินเนี่ย จุลินทรีย์โรโดผสมอาหารก็จะช่วยเพิ่มอัตรารอดด้วยเหมือนกันนะครับ แล้วก็จุดเด่นหลักๆที่มีการใช้นำใช้กันเยอะๆเลยนะครับก็คือเรื่องการกำจัดเลนของเสียก้นบ่อนะครับแล้วก็ใช้เบียดเชื้อก่อโรคนั่นเองนะครับก็ทำให้คุณภาพน้ำคุณภาพดินดีขึ้นนะครับซึ่งจุลินทรีย์โรโดเนี่ยเบียดเชื้อเก่งนะครับไม่แพ้กลุ่มบาซิลัสเลยนะครับเขามีความสามารถที่เรียกว่า quorum sensing หรือการส่งสัญญาณเมื่อเขาเข้าไปแล้วเขาจะดึงจุลินทรีย์ตัวดีอื่นๆเข้ามาเกาะกลุ่มรวมกันแล้วก็ต้านเจ้าพวกจุลินทรีย์ก่อโรคนั่นเองนะครับ ก็นะมีการแนะนำการใช้นะครับส่วนมากก็ใช้ตอนเตรียมบ่อนะครับเป็นบ่อดินใช้เตรียมบ่อสาดตามแนวเลนนะครับพื้นบ่อตกฉาดให้ทั่วโดยเฉพาะมุมต่างๆนะครับเพื่อกำจัดไฮโดรเจนซัลไฟด์หรืออาจจะใช้ระหว่างการเลี้ยงนะครับสาดบ่อระหว่างเลี้ยงเน้นตามแนวเลนนะครับแนวให้อาหารเพื่อกำจัดและก็บำบัดพื้นก้นบ่อนะครับโดยเฉพาะในการเลี้ยงกุ้งใช่ไหมครับกุ้งเป็นสัตว์ที่ชอบคุ้ยบริเวณพื้นดิน ก็อาจจะคุ้ยเอาจุลินทรีย์ก่อโรคขึ้นมาทำให้เขาเป็นโรคได้นะครับจุลินทรีย์พวกกลุ่มโรโดเนี่ยก็จะเข้าไปบำบัด บริเวณก้นบ่อลดโอกาสที่กุ้งจะสัมผัสกับจุลินทรีย์ก่อโรคนั่นเองนะครับเอาละครับก็สรุป ข้อดีนะครับของจุลินทรีย์ชนิดนี้แล้วก็ข้อมูลต่างๆมาให้ฟังโดยสังเขปนะครับไม่กินเวลาท่านนานเดี๋ยวตอนต่อไปนะครับเป็นการพูดถึงจุลินทรีย์ในตอนสุดท้ายแล้วนะครับจะเป็นอะไรต่อไปนะครับเดี๋ยวยังไงรบกวนติดตามชมนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับ